ช่างคะช่างคะพอดีออยากได้ผมสีนี้ค่ะเอ่อเอาสีแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าไปการทำการทดสอบมาแล้วอะค่ะต่อเป็น Deep Autumn อะค่ะ ต้องน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ รบกวนช่วยเติมโคนค่ะ พอดีพอดีโคนมันงอกมาค่ะ ช่วยทำสีเดิมให้หน่อยค่ะ อ๋อ คืออย่างนี้นะคะ ตอนที่ไป train มาเนี่ยค่ะ สีสีที่เรียกอะค่ะ มันมันกะได้ไม่ถูกนะคะ ว่าที่บอก brown honey หรือว่าชื่อสีเนี้ยค่ะ คือมันไม่ตรงตามคู่มืออะค่ะ คู่มือเนี่ยค่ะ ที่ที่ให้เลือกสีอะค่ะ ลูกค้าสามารถบอกได้ไหมคะว่าเป็นยี่ห้อไหนแล้วอยากได้รหัสไหน ตามคู่มือที่ได้มาค่ะ เขาเรียกเป็นสี dark brown อะค่ะ dark brown เลยนะคะ สีนี้ค่ะ เอ่อพอดีว่าสีเดี๋ยวไม่ตรงอะค่ะ รบกวนเลือกจากสมุดเลยนะคะ เพราะว่าเวลาไปอบรมมาเขาอบรมมาตามนี้อะค่ะ กลัวทำสีเพี้ยนลูกค้ารบกวนบอกเลือกสีให้เลยนะคะ อ๋อโอเคเข้าใจอาจจะเรียกชื่อรหัสไม่ตรงกันนะคะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันป้องกันไว้แล้ว พอดีไปเรียนกับครูฉัตรตี้มาค่ะ เขาให้เป็นแบบคู่มือมาเลยว่าสีนี้เรียกชื่อแบรนด์ตระกูล L อะค่ะ ในคู่มืออะเอาเอาเลขเลขเลขอย่างนี้อะค่ะ เลขนี้ เพราะฉะนั้นถ้าดูคู่มือก็จะเป็นสีเลขรหัสนี้นะคะ ใครเป็นผู้เชี่ยวชาญแนะนำได้กันแน่เนี่ย หัวเราผิวเราจะรอดไหมเนี่ย ไหนๆก็มาที่ร้านแล้ว มีสีเดิมล็อกไว้ด้วย เข้าใจอยู่แหละเทียบตามสีนี้ เฮ้ย ทำไมหน้ามันค้ำๆ ช่างคะช่างคะ สีมันดูแบบเพี้ยนๆนะคะ มันดูเมื่อกี้มันน้ำตาลเข้มทำไมมันแบบสว่างจังเลยคะ ช่างคะที่เป็นการทำการทดสอบอะน้ำตาลมันมีหลายโทน มีระดับเข้มสว่าง แล้วก็อมส้มของดิฉันน่ะ มันต้องเป็นน้ำตาลเข้ม เพราะสีเข้มอะมีผลกับความสว่างของผิว ถ้าช่างอะเติมให้มันสว่างขึ้นอมส้มมานิดนึงคือฤดูสีเพี้ยนเขาเรียกเป็น True Autumn ไม่ใช่ Deep Autumn แล้ว แล้วก็ทำให้ความออร่าของผิวอะมันทำให้ไม่สว่างตามไปด้วยอะค่ะ ช่างคะตอนนี้ความรู้เรื่องเนี้ยมันเป็นที่แพร่หลายแล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะเนี่ยไปคุยกับหลายๆร้านมาแล้วอะก็มักจะเจอปัญหานี้ตลอดเลยอะแล้วอย่างเงี้ยคงไม่กล้ากลับมาแล้วอะถ้าพี่อะอยากให้ได้ลูกค้าแบบนี้เป็นประจำในการย้อมผมอีกอะเออพี่ลองไปเรียนกับครูฉัตรตี้นะเขามีเปิดสอนให้กับช่างทำผมอยู่ พาช่างทำผมที่ร้านอะไปเรียนพร้อมกันได้ ครูฉัตรตี้เขาจะได้สอนให้เลยพร้อมกันทีเดียว สวัสดีค่ะ วันนี้อยากทำผมเนี่ยค่ะ เอารูปตามในนางแบบในร้านเลยอะค่ะ นางแบบอะค่ะ โอ้โห ผมก็สวยมาก สีสวยมากเลยอะไม่รู้ทำสีอะไรเอาสีนี้ อ๋อสำหรับผิวลูกค้าเหรอคะ ไม่แนะนำนะคะให้ดูตอนนี้แล้วก็ดูว่าผิวสีอะไรอะค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเพี้ยนได้ เช่น ถ้าเกิดว่าลูกค้าวันนี้แค่เปลี่ยนสีเสื้อค่ะ ผิวก็เปลี่ยนเลย อย่างวันนี้ดูเหมือนจะผิวดูขาวเหลืองอะค่ะ อาจจะใส่เสื้อสีแบบทำให้หน้าดูเหลืองๆ แต่ในความเป็นจริงเราแค่เปลี่ยนสีเสื้อค่ะ จริงๆผิวเราก็เปลี่ยนตามสีที่สะท้อนขึ้นหน้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอวัดอุปกรณ์นิดนึงนะคะ คือความรู้สมัยเก่าอะค่ะ สีอาจจะหลอกเราได้ไปตามสีเสื้อที่เราใส่แต่ละวันนะคะ ก็ใช้อุปกรณ์วัดทดสอบจะโอเคกว่านะคะ โหดูหน้าสว่างสดใสออร่าหืมรู้สึกเข้ากับเรามากๆเลยทำให้ผิวเราสวยขึ้นด้วย ขอบคุณช่างมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตามหาร้านแบบนี้ที่แนะนำในเรื่องเหล่านี้ได้มานานแล้วค่ะ ไม่ค่อยเคยเห็นเลยค่ะ ส่วนราคาไม่เกี่ยงจ่ายเลยนะคะ เพราะว่าเห็นตัวเองสวยสีสวยแล้วผิวออร่า ไม่ได้รู้สึกว่าสีผมสวยอย่างเดียวก็เลยถามว่าทำมาจากร้านไหน เลยตามเพื่อนมาค่ะ
มามาเพิ่มยอดขายหัวละ หนึ่งหมื่น บาท จากการย้อมผมใครทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านเสริมสวยความงามร้านทำผมนะคะ รู้ไหมนี่คือข่าวดี เราสามารถต่อยอดนะคะ นอกจากแค่ย้อมสีผมอะค่ะ เรายังให้บริการนะในลักษณะที่ว่าเหมือนให้คำแนะนำอะก่อนย้อมสีผมอะสีที่ทำให้ผิวออร่า ซึ่งเขาบอกได้เลยนะ มีผลเปลี่ยนสีผิวได้แบบยิ่งกว่าเสื้ออีก สมมุติว่าเราย้อมผมอะราคามาตรฐานนะ สามถึงห้าพัน ถ้าเราเพิ่มบริการอะค่ะให้คำแนะนำตรงนี้ได้อะมาปรึกษาทำสีอะไรแล้วผิวออร่า เหมือนมาแค่ให้คำปรึกษานะ เอาอุปกรณ์วัดสีนะ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทอะแบบตัวต่อตัวนะ ถ้าร้านทำผมเพิ่มบริการตรงนี้เข้าไปนะ บวกไปได้อีก สามพัน ถึงหมื่นนะ แต่ครูก็ต้องบอกว่า สามพัน ถึงหมื่นเนี้ยมันเป็นราคาสำหรับเอ่อให้คำปรึกษาทั้งได้ทั้งสีผม ได้ทั้งเอ่อสีเสื้อได้ทั้งสีเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย คือแค่มาวัดทำการทดสอบอย่างเดียวเพื่อที่ให้ฟันธงว่าเนี่ยสีไหนที่ทำให้ผิวออร่าถูกไหม คราวนี้ถ้าเรามาปรับใช้กับร้านทำผมอะแทนที่เราจะรับย้อมสีผมอย่างเดียวอะทุกคน เพิ่มบริการให้คำปรึกษาตรงนี้ไปอะ บวกไปได้อีกนะ สามพัน ถึงหลักหมื่นอะ
และนี่ค่ะไม่ใช่แค่กระแสแฟชั่นแล้วนะคะ ที่ในยุคแรกคือคนอะมาทำผมอาจจะแบบทำไมสีบางสีถึงหน้าหมองคล้ำเพราะยุคนี้เรามีเรื่อง personal color หาสีที่ใช่แล้วสีผมเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเหมือนมงกุฎของใบหน้าค่ะ สีผมเปลี่ยนสีผิวได้เลยนะคะ ให้สว่างออร่าสุขภาพดีไม่หมองคล้ำและในยุคนี้อะค่ะ หลายคนก็ไปทำแบบทดสอบ personal color มา จริงๆแล้วอะ บริการแบบนี้นะคะ ถ้าช่างทำผมหรือร้านทำผมเจ้าของธุรกิจสามารถเพิ่มยอดขายต่อยอดทางธุรกิจให้บริการลูกค้าในกลุ่มที่อยากได้ไม่ใช่แค่สีผมสวย แต่ยังทำให้ผิวสว่างออร่าได้นะคะ ซึ่งครูฉัตรตี้มีเปิดสอนสำหรับเจ้าของธุรกิจร้านทำผมและความงามโดยเฉพาะเลยนะคะ คือหนึ่งสิ่งที่จะได้นะคะ วิธีเนี่ยค่ะให้คำแนะนำลูกค้าว่าสีผมไหนสว่างออร่า สอง ให้คู่มือสีเลยอะค่ะ คือให้วิธีวัดทดสอบนะคะ วิธีวัดทดสอบมีทั้งแบบมีอุปกรณ์ และไม่มีอุปกรณ์ เช่น กรณีที่ลูกค้าแต่งหน้ามาเราไม่สามารถใช้แบบทดสอบวัดได้นะคะ เราจะใช้เครื่องมืออื่นในการช่วยหน้างานนะคะ กรณีที่ลูกค้าแต่งหน้าจัดเต็มมา แต่เราต้องวัดสีนะคะ สาม พอได้วิธีวัดแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะแนะนำถูกค่ะว่าลูกค้าควรจะทำผมสีไหนนะคะ มีคู่มือสีเลยนะคะ ว่าควรจะทำผมตามรหัสของยี่ห้อสีย้อมผมอะค่ะ เพราะครูเข้าใจนะคะว่าบางทีอะค่ะ ลูกค้าเอาสีมาให้เราดู แล้วบอกว่าได้ชื่อสีนี้อยากได้สีนี้ แต่เวลาเราไปอบรมมาค่ะ ยี่ห้อครีมย้อมผมต่างๆ เขาจะมีทั้งเลขรหัสสีและชื่อสีที่แตกต่างกัน มันทำให้เราจับคู่ไม่ถูกนะคะ ว่าสีที่ลูกค้าอยากได้กับสีตามรหัสในคู่มือที่ได้มาค่ะ คือสีไหนกันแน่นะคะ ครูจะให้คู่มือคือบอกทั้งยี่ห้อและรหัสสีเลยนะคะ ตามฤดูต่างๆ ซึ่งมี สิบหก ฤดู เราจะได้ไม่ต้องเดา ไม่ต้องคาดหวังเอง แล้วก็แนะนำลูกค้าได้ถูก อันที่สี่เลยนะคะ เราจะเข้าใจเรื่องความเข้มความสว่างของแต่ละสี เพื่อแนะนำลูกค้าได้กรณีที่ลูกค้าอยากปรับความเข้มสว่างของสีอะค่ะ เราก็จะเข้าใจว่าสีที่ทำให้ผิวออร่าบางทีอะลูกค้าไม่ชอบ แต่บังเอิญลูกค้าชอบทำโทนสีเข้มๆ เราจะแนะนำลูกค้าให้ปรับความเข้มของสีได้ยังไงนะคะ ก็คือปรับตามความชอบของลูกค้าค่ะ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครเห็นช่องทางการตลาดตรงนี้นะคะ เราอาจจะได้เคยได้ยินเรื่อง personal color หรือมีลูกค้าหลายๆ คนเริ่มมาถามหาแล้ว ถ้าคนที่ร้านอ่ะสามารถแนะนำได้นะคะ จะบอกได้เลยนะคะ ลูกค้ากลุ่มนี้ยอมจ่ายแพง เพราะว่าตรงนี้เรายังหาคนที่ให้บริการที่มีความรู้จริงๆไม่ได้นะคะ ครูเลยตั้งใจอยากมาช่วยเจ้าของธุรกิจร้านทำผมตรงนี้นะคะ ในการต่อยอดทางธุรกิจนะคะ ถ้าใครสนใจนะ มาเจอกันนะคะ มีเรียนแบบสองแบบ หนึ่ง เจอตัวครูสอนให้ สอง วันนะคะ กุมภาพันธ์นะคะ สิ่งที่จะได้รับก็คือเรื่องเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับสีผมที่ทำให้ผิวออร่านะคะ ทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะคะ วิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ อันที่สอง แนะนำทรงผมด้วยด้วยไม่ใช่แค่สีนะคะ ให้เหมาะกับโครงสร้างรูปหน้า และโครงสร้างร่างกายของลูกค้าไม่ว่าจะผมทรงตรงทรงดัดทรงยืดสั้นยาวอะค่ะ จริงๆแล้วอะถ้าเราสามารถแนะนำได้ว่าลูกค้าควรจะทำผมทรงไหนที่เหมาะนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะต่อยอดเป็นบริการให้คำแนะนำได้เหมือนกันว่าควรจะทำผมทรงไหน ตัดยังไง นะคะ ดัดย้อมยังไงให้เข้ากับทั้งรูปหน้าแล้วก็โครงสร้างร่างกาย สาม นะคะ และทั้งเรื่องสีและทรงผมที่เสริมบุคลิกและสไตล์ของลูกค้าค่ะ ครูให้โปรโมชั่นราคาพิเศษ สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่พอค่ะ ครูให้โบนัสนะคะ คือ หนึ่ง ครูแถมอุปกรณ์เบื้องต้นที่ควรมีนะคะ นั่นก็คือแผ่นวัดทดสอบเพื่อวิเคราะห์สีนั่นเอง อันที่สอง ครูให้พาผู้ติดตามนะคะ เพราะคนสำคัญคือช่างทำผม ช่างย้อมผม หรือคนหน้าร้านนั่นแหละ ที่เป็นคนเจอตัวลูกค้าถูกปะล่ะ เขาควรมีความรู้ พาผู้ติดตามมาได้หนึ่งคนนะคะ ในราคาเดิมนั่นแหละนะคะ จ่ายหนึ่งแต่มาได้ถึงสองนะคะ แล้วครูจะได้เทรนให้ด้วยเลย โดยที่เราไม่ต้องไปสอนช่างหน้าร้านหรือคนทำผม โบนัสอีกอันนึงนั่นก็คือแถมเป็นคอร์สออนไลน์ ให้ไปเรียนย้อนหลังกี่ครั้งก็ได้นะคะ เรียนเป็นใน Facebook กลุ่มปิดนะคะ ส่วนแบบที่สองคือใครไม่สะดวกมาเจอตัวสามารถเรียนเป็นช่องทางออนไลน์ได้ค่ะ ในใน Facebook กลุ่มปิดจะต่างจากวิธีแรกตรงที่ครูสอนพาทำพาวัดพาใช้อุปกรณ์ด้วยการมาเจอตัวครู แต่ถ้าเรียนออนไลน์นะคะ ครูก็สอนพาทำแต่ว่าคือครูไม่ได้พาสอนเองนะคะ แต่ครูจะบอกให้นะคะ วิธีทำวิธีวัดวิธีใช้อุปกรณ์ วิธีสังเกตลูกค้าทำได้ยังไงนะคะ ซึ่งเข้าไปดูย้อนหลังกี่ครั้งก็ได้นะคะ ให้ในราคาพิเศษที่ แปดพันเก้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เฉพาะ สอง คนแรกเท่านั้นนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับเฉพาะ สอง คนแรกที่จองและ confirm โอนยอดเข้ามานะคะ มีแถมอีกแบบหนึ่งแบบที่สามนะคะ คือหลักสูตรแบบใกล้ชิดเลยนะคะคือเรียนเป็น mini mentor จะเรียนด้วยกันหลักสูตร เก้าสิบ วันนะคะ จะเจอตัวครู สิบสอง ครั้ง เรียนทั้งภาคทฤษฎีและครูมีนักเรียนภาคปฏิบัติให้ฝึกทำ ฝึกวัด ฝึกย้อมสี ฝึกเหมือนหน้างานเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เหมือนเอ่อเวลาเรียน แล้วก็เอาไปใช้จริงๆ สังเกตลูกค้ายังไงนะคะ สีไหนที่ใช่ปรับตามความชอบตามสไตล์ได้แบบไหนนะคะครูจะไม่แตะเรื่องเทคนิคการย้อมสีผมนะคะ เหล่าช่างเหล่านี้หรือแม้แต่คุณอยู่ในธุรกิจตัวเอง ครูยอมรับว่าคุณมีความรู้เรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว แต่เอามาเติมต่อยอดเรื่องสีอะค่ะ สีผมกับสีผิวอะค่ะ ซึ่งตรงนี้ยังเป็นเรื่องใหม่ๆมากๆที่ธุรกิจนะคะ ร้านทำผมยังไม่ค่อยมีใครเห็นช่องทางตรงนี้อะค่ะ ในการรับกลุ่มตรงนี้ไปนะคะ นอกจากฝึกเทรนให้เป็นแบบเจอตัวกันอย่างใกล้ชิดมีนักเรียนจริงแล้วนะคะ ครูยังให้เป็นใบ certificate ประกาศนียบัตรนะคะ ก้าวสู่การเป็นที่ปรึกษาเรื่องสไตล์แบบมืออาชีพนะคะ หลักสูตรตรงนี้นะ รับเฉพาะ หนึ่ง คนเท่านั้นสำหรับตอนนี้นะคะ เพราะครูต้องให้ความรู้เต็มที่อย่างใกล้ชิดนะ ตรงนี้ สามแสน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จากราคาเต็ม ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สิทธิพิเศษเฉพาะคนแรกเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ไปในราคานี้นะคะ ใครเห็นช่องทางตรงนี้และอยากต่อยอดทางธุรกิจในความรู้ใหม่นี้ ซึ่งคุณบอกได้เลยนะ เมืองนอกนะคะ ณ ตอนนี้ความรู้ตรงนี้นำเราไปประมาณ ห้า ปีนะ ร้านทำผมต่างๆอะค่ะ เขามีบริการตรงนี้เจาะลึกนะคะ ในเรื่องสีผมกับเนี่ยสีผิวแล้วนะคะ บอกได้เลยนะ เมืองไทยยังไม่ค่อยมีใครเห็นเจาะ แล้วถ้าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญและให้ความรู้ให้คำปรึกษาลูกค้ากลุ่มเหล่านี้ได้แล้วค่ะ คุณจะเป็นผู้นำทางการตลาดและเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เป็นยุคแรกๆของประเทศไทยค่ะ ถ้าใครอยากเรียนความรู้แบบนี้และเอาไปต่อยอดธุรกิจ ทักไปที่ ไลน์ แอด ครูฉัตร แอท เค อาร์ ยู ซี เอช ยู ที ค่ะ เราเคยเจอร้านทำผมที่แนะนำเรื่องเหล่านี้ได้ไหม ทำผมสีออกมาแล้วโอเคหน้าสว่างออร่าหรือเปล่าลองกดคอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ให้ครูฉัตรตี้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย